ใครที่กำลังมองหารถมือสองเกรด A ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย คันนี้เป็น Toyota vios หนึ่งจุดห้า TRD Sport ปี สองพันสิบสาม กับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ ราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ทุกอย่างทุกสัดส่วนเป็นเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าติดตั้งหลอดซีนอนมาให้เรียบร้อยแล้ว ฝากระโปรงเดิมๆสีบางๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างมีคิ้วกันสาดมาให้สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของมือเจิบมือเปิดประตูนะครับ ก็ได้เป็นเบ้ารองมือสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลย ภายในนะครับตกแต่งเป็น TRD Sport แท้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดสีส้ม TRD Sport สวยๆแบบนี้เลย ด้านหน้านะครับก็ได้เป็นหน้าจอ Android ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้ว มาพร้อมกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ ท่านไหนสนใจไม่ควรพลาดไม่ควรรอช้ารีบติดต่อเข้ามาหาผมได้เลย บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เป็นรถคุณภาพเกรด A เราคัดมาให้อย่างดีแล้วนะครับ ไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาหาผมได้ที่ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เก้า สอง สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูนเพชรยนต์รถมือสองเกรด A นะครับ และสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผมอยู่กับเจ้า Toyota vios หนึ่งจุดห้า TRD Sport ปี สองพันสิบสาม คันนี้เลยนะครับ คันนี้ได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กิโลนะครับ กับราคาเพียง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บอกได้เลยว่าทุกสัดส่วนนะครับ เป็นเดิมโรงงาน ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดไม่เคยตัดต่อโครงสร้างได้เครื่องเดิมเกียร์เดิม สังเกตดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับ กระจกหน้ามีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะไฟหน้าเดิมโรงงานสภาพสวยๆใสปิ๊งแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ คันนี้ตกแต่งมาด้วยหลอดซีนอนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมชุดแต่ง TRD Sport รอบคันนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ คันนี้ได้เป็นสีโครเมียมนะครับ เป็นโฉม minor change สังเกตดูในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สีเดิมๆนะครับ เดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ได้ตกแต่งมาแล้วสวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัวล้อนะครับ ได้เป็นล้ออัลลอย TRD Sport แบบนี้เลย คันนี้นะครับได้เป็นล้อแม็ก TRD Sport นะครับ มาพร้อมยางดันลอปนะครับ ปี สองพันสิบแปด สภาพยางยังสวยๆนะครับสำหรับโครงสร้างภายในสังเกตดูได้เลยนะครับ ได้โครงสร้างเดิมโรงงานนะครับ ใหม่ๆ สภาพยังใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดบอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เราคัดกรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ ได้ของที่คุณภาพดีกลับไปใช้นะครับ ในส่วนของด้านข้างนะครับ มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมมาพร้อมเบ้ารองมือสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนนะครับมีคิ้วกันสาดสีขาวมาให้สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของภายในนะครับตกแต่งเป็นชุดแต่ง TRD Sport แท้นะครับ ได้บุประตูนะครับเป็นสีส้มแถบสีส้มตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะหนัง TRD Sport นะครับสีส้มตัดสีดำแบบนี้เลยนะครับ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับมาพร้อมหน้าจอ Android ขนาดใหญ่เชื่อมต่อกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้นะครับก็ได้เครื่องกล้องบันทึกหน้าหลังมา พร้อมเลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับ จะให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตั้งแต่หลังคานะครับ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการพลิกคว่ำจมหนักจมน้ำหรือชนหนักแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างเสาคาน เอ ด้านหน้านะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่ารถทุกคันนะครับ ที่เรานำเข้ามาขายเราคัดมาให้ทุกท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกท่านที่ซื้อรถกับเราไปนะครับ ได้ใช้ของดีนะครับ ของคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะครับ เสาคาน บี นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ หรือจมน้ำหรือ ชนหนักแต่อย่างใดนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจในคุณภาพรถที่เราขายนะครับ ผมจึงนำคลิปมาเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ บอกได้เลยว่าซื้อรถกับเรานะครับ คุ้มเกินราคาแน่นอนนะครับ ราคาอาจจะสูงกว่าที่อื่นนิดหน่อยนะครับ บอกได้เลยยอมรับเลยว่าตรงนี้ราคาเราสูงกว่าที่อื่นนิดหน่อยจริง ๆ นะครับ ไม่ ปฏิเสธแน่นอนนะครับ แต่แน่นอนว่าลูกค้าทุกท่านที่ซื้อรถไปจากเรานะครับ ได้ของคุณภาพเกรด เอ ไปใช้นะครับ ซื้อและจบแน่นอน เพื่อไม่ให้ลูกค้าที่ซื้อรถไปนะครับ ไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ เราจึงได้ทำการคัดมาเป็นอย่างดี ไปดูกันต่อในส่วนของด้านหลังเลยนะครับ ด้านหลังคันนี้ได้สปอยเลอร์เป็น ที อาร์ ดี Sport ตรงรุ่นนะครับ มีไฟเบรกหลอดที่สามมาให้ครบๆเลย ด้านล่างนะครับก็มีกล้องบันทึกมาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวกันชนนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองจุดครบๆเลยแบบนี้นะครับ ได้สเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นสเกิร์ต ที อาร์ ดี Sport อย่างที่เห็นเลย สำหรับภายในของตัวฝากระโปรงนะครับ จะเปิดให้ทุกท่านได้เห็นแบบนี้เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่โคมไฟนะครับ เป็นโคมเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ของติดมากับตัวรถเลย ในส่วนของโครงสร้างสังเกตดูได้เลยนะครับ ทุกอย่างทุกสัดส่วนยังเป็นเดิมโรงงานนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้ฝาท้ายฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับได้ทุกสัดส่วนนะครับ เป็นเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์ครูต่างๆยังสวยๆคมๆกลมๆแบบนี้เลย ในส่วนของโครงสร้างฝั่งด้านซ้ายนะครับ สังเกตดูได้เลย เม็ดอาร์คอยู่สภาพเดิมๆโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟท้ายเดิมๆโรงงานแน่นอนนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ ช่วยดูคลิปของผมให้จบนะครับ หากท่านดูจบนะครับ ท่านจะได้รู้ว่ารถที่เพชรยนต์รถที่เพชรยนต์ดียังไงนะครับ นี่เลยผมจะรีวิวให้ทุกท่านดูกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างโครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่ยังได้ได้ยางอะไหล่มาครบๆแบบนี้เลย ไปดูกันต่อในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานนะครับ รถไม่เคยชนหนัก ไม่เคยตัดต่อโครงสร้าง ไม่เคยพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ กระจกทุกบานนะครับ มีโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้เลยนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถมือสองเกรด เอ ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ สังเกตดูได้เลย ทุกอย่างนะครับ ทุกสัดส่วนยังเป็นเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์นะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ภายในสภาพยังสวยๆนะครับ เบาะไม่ฉีกขาดไม่ทรุดโทรมไม่ชำรุดแต่อย่างใดอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเสาคานบีนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์สภาพสวยๆแบบนี้เลย บอกได้เลยว่ารถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ เราคัดกรองมาให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้รถคุณภาพดีไปใช้นะครับ ไม่ต้องไปเจอปัญหาซ่อมจุกจิกนะครับ ซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับ จบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปซ่อมจุกจิกแน่นอนนะครับ ในส่วนของเสาคานบีฝั่งด้านซ้ายนะครับ สังเกตดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ แผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันต่อในส่วนของ แผงประตูนะครับ ด้านหน้าฝั่งคนผู้โดยสารนะครับ สังเกตดูได้เลย เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด ในส่วนของเสาคาน เอ นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับผมจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกสัดส่วนนะครับ ให้ทุกท่านได้เห็นกันอย่างละเอียดยิบเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจนะครับ ว่าซื้อรถที่เพชรยนต์นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ได้รถคุณภาพเกรด เอ ไปใช้แน่นอน สำหรับห้องเครื่องของคันนี้นะครับ ไปดูกันต่อได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ ผมจะเก็บรายละเอียดทุกอย่างทุกจุดนะครับ ทุกซอกทุกมุมให้ทุกท่านได้เห็นกันแบบนี้เลย เพื่อให้ทุกท่านได้มั่นใจว่าซื้อรถจากเพชรยนต์ไปนะครับ ได้รถคุณภาพเกรด เอ แน่นอนนะครับ โคมไฟด้านหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ โคมแท้โรงงานนะครับ คานด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดหมุดด้านหน้านะครับ คานด้านหน้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสังเกตดูได้เลยนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบสมบูรณ์ ลูกยางไม่ฉีกขาดไม่ชำรุดแต่อย่างใดโคมไฟหน้านะครับ เป็นโคมเดิมโรงงานหัวน็อตแก้มนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ จบแน่นอนนะครับ แน่นอนไอในส่วนของตัวฝากระโปรงนะครับ สังเกตดูได้เลยหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ได้แผ่นกันความร้อนสภาพเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ครบชัดเจนนะครับ ได้ฝากระโปรงเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คต่างๆอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไม่มีร่องรอยของการชนหนักตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใดนะครับ ภายในห้องเครื่องนะครับ เครื่องแห้งสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีร่องรอยของการ รั่วซึมหรือร่องรอยของการ ไม่มีร่องรอยของคราบน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะครับห้องห้องเครื่องแห้งสะอาดแบบนี้เลยนะครับ ห้องเครื่องสภาพเดิมโรงงานสวยๆนะครับ ได้เครื่องเดิมเกียร์เดิมแน่นอนนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจไม่ควรพลาดคันนี้เลย สำหรับท่านที่สนใจนะครับ ไม่ควรรอช้านะครับคันนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนได้ยาวถึง หกสิบ งวดเลยนะครับคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ และสำหรับท่านที่เครดิตดีนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอช้าไม่ต้องคิดนานเลยครับ ได้รถไปเที่ยวปีใหม่ได้รถกลับบ้านกลับต่างจังหวัดในช่วงปีใหม่นะครับ ไม่มีเงินดาวน์ก็มารับรถไปได้เลยนะครับ ขอแค่ท่านเครดิตดีนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ